เรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่เป็น exponential นะครับ ก็คือว่ามันระเบิดตูมเลย แล้วไปทั่วโลกเลยเนี่ยเราเห็นการล็อกดาวน์ในหลายประเทศทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยในช่วงแรกเนี่ยผมบอกว่าคนกรุงเทพเนี่ยถ้าไม่มีอาหาร เจ็ด วันก็ตายหมดละ สิ่งเหล่านี้บ่งบอกอะไร บ่งบอกว่าคนที่อยู่ในตัวเมืองไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพเซี่ยงไฮ้ นิวยอร์ก ลอนดอน ปารีสเนี่ยต้องพึ่งพาชนบท พึ่งพาเกษตร เมื่อเราเห็น ปรากฏการณ์เช่นนี้แล้วเนี่ยเราต้องเตรียมอนาคตไว้ ผมอยากดึงคนเมืองเนี่ยออกมาอยู่ชนบทแล้วมาทำเกษตร ที่เป็นเพชรบุรีเพราะว่าเป็น คนเกิดเพชรบุรีนะครับ แล้วก็เป็นช่วงบั้นปลายชีวิตก็เริ่มมองหาสิ่งที่รองรับสำหรับในช่วงท้ายๆของชีวิต ก็ได้ที่ดินตรงนี้มา แล้วก็มามองว่าน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็เริ่มจากทำฟาร์ม ต่อมาก็ คิดว่ามันมีคอนเซปต์เรื่องเกษตรท่องเที่ยว ก็เลยทำเป็นอลงกรณ์ฟาร์มแอนด์รีสอร์ท แล้วก็ใช้แนวทางของศาสตร์พระราชาประกอบกับเรื่องของการใช้ เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ตอนที่มาซื้อที่ตรงนี้ครับเป็นป่าเสือหมอบรกไปหมดเลยอะหลังจากนั้นเราก็มาเคลียร์พื้นที่นะครับ ก็ได้ทราบว่าที่นี่เนี่ย ถูกเช่า ให้เป็น ไร่สับปะรด สภาพดินสภาพสารเคมีตกค้าง แล้วก็ไม่มีน้ำผมก็คิดถึงศาสตร์พระราชา เรื่องน้ำเรื่องดินสำคัญที่สุด เราก็เริ่มจากการที่วาง landscape นะฮะโดยการ ขุดสระที่นี่ขุดสระเยอะมากนะ จนพี่ๆน้องบอกว่าเสียดายที่ดิน แต่เราก็บอกว่าถ้าถ้าไม่มีน้ำเนี่ยเราฟื้นฟูที่ดินยากมาก หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มที่จะปลูกต้นไม้ เรากลายเป็นรีสอร์ทที่ อยู่ในแมกไม้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือวงจรชีวิตของเกษตรเนี่ยและก็ต้นไม้เนี่ยก็มาจากจุดเริ่มต้น ของการที่เรามีน้ำ แถวนี้ไม่มีบ้านต้นไม้อะเพราะฉะนั้นก็ทำ Tree House เป็นจุดเริ่มต้นเลย เพราะเราต้องการตอบโจทย์เรื่องของการเป็น Family Destination ด้วยนะครับ แล้วก็ภายใต้ความเป็น Green Resort เพราะการทำรูปแบบผสมผสานที่เอาฟาร์มกับรีสอร์ทมาผสมเนี่ย แล้วก็เน้นในเรื่องของความเป็นสีเขียว ก็คือความเป็นธรรมชาตินะฮะ และพื้นที่ของเราค่อนข้างกว้าง ดังนั้นเนี่ยสามารถรองรับในลักษณะของกลุ่มที่เป็นครอบครัว คือมีบ้านหลายสไตล์นะ ทั้งหมดเนี่ยสี่สไตล์ด้วยกัน บ้านต้นไม้ บ้านฮอบบิท บ้านถ้ำนะครับ แล้วก็บ้าน loft ซึ่งค่อนข้างสะดวกสบายทันสมัย นอกจากนั้นก็คือต้นไม้ดอกไม้มีทั้งเป็นไม้เดิมแล้วก็ไม้ที่เราปลูกเสริมเข้าไปแล้วเราก็ทำเป็นสวนพฤกษชาติแบบดิจิตอลโดยทำเป็นป้ายชื่อพลาสติกแล้วมี คิว อาร์ Code เขาสามารถถ่าย คิว อาร์ Code ขึ้นมาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นต้นตะโกนาต้นประดู่ป่านะครับพวกไม้ขนอนไม้กระแจะซึ่งส่วนใหญ่เราไม่รู้อะพอเราเปิดเข้าไปมันก็จะขึ้นเพราะเราเชื่อมโยงกับเว็บไซต์ฐานข้อมูลของสวนพฤกษศาสตร์แห่งชาตินะครับอย่างที่ในหลวงพระองค์ท่านเข้าใจเข้าถึงพัฒนาการใช้ประโยชน์จะเกิดขึ้นได้เมื่อเรารู้จักต้นไม้สุดท้ายก็คือหลักคิดเรื่องการให้คุณค่ามากกว่ามูลค่าเพื่อที่จะให้เกิดเป็นความประทับใจท้ายที่สุดคือการเป็นศูนย์เรียนรู้ ที่นี่เนี่ยมีจุดเด่นตรงที่ว่าในแง่คุณภาพอากาศเนี่ยติดท็อปของประเทศตลอดทั้ง สิบสอง เดือน อากาศโฟลว์ตลอดเวลานะครับ อันที่สองก็คือว่าเราอยู่ใกล้กับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานซึ่งเป็นอุทยานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วก็ untouchable อ่ะ คือแทบจะไม่มีใครเข้าไปลุกล้ำก้ำเกินนะครับสามก็คือว่าเพชรบุรีเนี่ย ได้ออกแบบอนาคตไว้ตั้งแต่ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับในช่วงที่อุตสาหกรรมเริ่มขยายตัวมายังภูมิภาคเนี่ยการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของการเป็นเมืองนิเวศเราก็มีการลงทุนอยู่ส่วนหนึ่งเป็นโซนนิ่งตอนบนสุดของจังหวัดแก่งกระจานเนี่ยถือได้ว่าเป็นเมืองนิเวศโดยสมบูรณ์นอนที่นี่ห้าชั่วโมงเท่ากับนอนในกรุงเทพแปดชั่วโมงเมื่ออากาศดีเนี่ยเลือดก็ดีคนที่มาพักที่นี่จะพูดเหมือนกันหมดว่าหายใจได้เต็มปอด โชคดีที่ว่าโครงการชั่งหัวมันเนี่ยอยู่ห่างแค่สิบกว่ากิโลเวลานักท่องเที่ยวมาพักผ่อนที่นี่ หนึ่งใน จุดหมายปลายทางที่ขาดไม่ได้ก็คือโครงการชั่งหัวมันและทุกคนก็มีความสุขมากและที่เราภูมิใจก็คือว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศเขาได้อ่านหนังสือเรื่องศาสตร์พระราชาแล้วเขาก็ไปดูโครงการชั่งหัวมันเขาก็ไม่เคยคิดว่าจะมีพระมหากษัตริย์องค์ใดในโลกนี้เนี่ยที่ได้ สามารถสร้างปรัชญาและศาสตร์นะฮะสืบทอดมาได้เป็น จะเป็นศตวรรษแล้ว ในยุคโควิดและ post โควิดเนี่ย เรื่องของเกษตรอาหาร สำคัญมาก และประกอบกับประเทศไทยเนี่ยมีสภาพที่แข็งแรงมากเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเกษตรอาหารและท่องเที่ยวเนี่ยจึงเป็นสองฐานหลักสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือในเรื่องของการขาดแคลนอาหารนี่คือโอกาสในวิกฤตของประเทศไทย อันที่สองก็คือการท่องเที่ยว สิ่งที่จะก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้เนี่ยก็คือการพัฒนาชนบทและเกษตร แต่เกษตรมีหลายรูปแบบ มีทั้งเกษตรท่องเที่ยว ก็สามารถทำได้อย่างอลงกรณ์ฟาร์ม แอนด์ รีสอร์ทอย่างนี้เนี่ยนี่คือเทรนด์เราเป็นประเทศที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวอยู่อันดับสี่ของโลก เราเป็นประเทศผู้ส่งออกเกษตรอาหารอันดับสิบเอ็ดของโลก นี่คือสภาพของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการ มาสร้าง อลงกรณ์ฟาร์ม แอนด์ รีสอร์ทในโมเดลของการพัฒนาท่องเที่ยวเชิงเกษตร แล้วก็ใช้ศาสตร์พระราชาเป็นฐานของการพัฒนาอย่างยั่งยืน เหมือนน้ำหยดเล็กๆอ่ะ อาจจะเกิดมหาสมุทรที่ยิ่งใหญ่ และถ้าเกิดกระแสตรงนี้กระจายออกไปทั่วประเทศ ประเทศไทยก็น่าจะเป็นโมเดลใหม่ๆ หลังยุค post covid นะครับ วิกฤตแต่ละครั้งต้องสอนเรา และเราต้องปรับตัวเมื่อโลกเปลี่ยน เรื่องของเกษตรท่องเที่ยวจึงเป็นเป้าหมายหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นความตั้งใจนะครับ ในการสะท้อนตัวอย่างของอลงกรณ์ฟาร์ม แอนด์ รีสอร์ท แต่ว่าจะต้องเป็นความยั่งยืนที่เรียกว่า sustainable development เนี่ยก็จะตอบโจทย์ทั้งวันนี้และวันหน้า และก็สำหรับคนรุ่นนี้และรุ่นหน้า